สวัสดีครับทริปนี้ไปดิไปดิ go go ขอบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่จะไปเชียงใหม่ในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน เพราะเราจะมารีวิวที่พักในเชียงดาว ม่อนแจ่ม และตัวเมืองเชียงใหม่กับของกินอีกเพียบ ขอบอกเลยว่ากินเยอะจริงๆ และนี่คือเชียงใหม่ทริป 4 วัน 3 คืน กับเราไปดิไปดิ go go เรามาเริ่มต้นกันที่นี่เลยดีกว่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ เราทั้ง 4 คนนั้นได้นั่งประตูฉุกเฉินทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นผู้ช่วยเหลือแก่ผู้คนอื่นๆ ไปกัน
หลังจากลงเครื่องนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ร้านแรกนะคะ Khao so i ค่ะ ก็จะเป็นร้านข้าวซอยฟิวชั่นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะสำหรับใครที่ชอบกินข้าวซอย แต่ว่าอยากลองอะไรใหม่ๆก็ต้องมาร้านนี้เลยค่ะ ข้าวซอยก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ เนื้อไก่เนื้อหมูรวมไปถึงเนื้อวัวด้วย เครื่องเคียงเติมได้ไม่อั้นเลยนะคะ ร้านก็บรรยากาศค่อนข้างสวยนะคะ ถ้าใครผ่านมาในตัวเมืองก็สามารถแวะมาได้ที่ Khao so i เลยค่ะของหวานแล้วก็จะตามมาที่ร้าน Flip and Flip Donut นะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่อาจจะหายากนิดนึง มีโดนัทโฮมเมดนะคะ หลากหลายรสชาติ แป้งค่อนข้างนุ่มมากเลยสำหรับ donut lover นะคะ พลาดไม่ได้เลยก่อนจะไปขึ้นดอยหลวงเชียงดาวกันนะคะ ก็ระหว่างทางมีร้านกาแฟนะคะ ชื่อว่าร้านฮกหลงนะคะ กาแฟหลายรูปแบบซึ่งเป็นกาแฟที่ทางร้านทำเอง พื้นที่ร้านค่ะก็ค่อนข้างร่มรื่นนะคะ สบายตาเหมาะแก่การมานั่งทำงานมีมุมให้เลือกนั่งเยอะ แล้วก็จะมีรวมไปถึงโรงบดกาแฟด้านหลังด้วยนะคะ ให้แบบเลือกดูกัน แล้วก็มีกาแฟให้เลือกซื้อกลับบ้านด้วยนะคะใครเป็นคอกาแฟนะคะ อยากชิมกาแฟที่เป็น local เนาะที่แบบผลิตกับจากคนในหมู่บ้านนะคะ ก็ต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยออกจากร้านกาแฟนะคะ เราก็จะมุ่งหน้าขึ้นดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ซึ่งเราก็จะผ่านจุดนะคะ ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ที่ผู้คนชอบมาขับรถถ่ายรูปกัน ก่อนที่จะขึ้นไป เราก็ต้องแวะจ่ายเงินเข้าอุทยานนะคะ ซึ่งตรงที่แวะค่ะ ก็จะมีผีเสื้อให้ดูมากมายเลยวันนี้นะคะเราก็จะพักกันที่บ้านสายหมอกนะคะ หมู่บ้านนาเลาใหม่ ก็จะขับเข้ามาเกือบบ้านท้ายๆเลยเนอะแต่ว่าเป็นบ้านแยกเลยไม่ได้ใช้ห้องน้ำรวม ก็จะมีระเบียงนะคะ ให้นั่งกินข้าว มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นที่นอน แล้วก็มีมุ้งให้นะคะ ก็คือที่นอนนุ่มมากนะคะ ถือว่าดีมากเลยค่ะสำหรับคนละ600 บาทค่ะ เรามาถึงประมาณ 3 โมงเย็นนะคะ อากาศค่อนข้างร้อน แต่ว่าเห็นดอยหลวงเชียงดาวชัดเจนนะคะ แบบกำลังเขียวเลย สำหรับทางขึ้นมาดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ก็คือรถที่ไม่ต้องเป็นรถใหญ่ค่ะ สามารถขับขึ้นมาได้สบายเลยนะคะ ทางก็ค่อนข้างขับง่ายไม่ได้แบบสูงชันมากนะคะ มีไฟตลอดทางนะคะ มีสัญลักษณ์บอกสำหรับใครที่กังวลว่าเอ้ยมันจะขึ้นยากหรือเปล่ามันไม่ได้ขึ้นยากนะคะ ขับมาได้เลยค่ะ รถเก๋งธรรมดาก็สามารถขับขึ้นมาได้ค่ะ จุดต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ ก็จะเป็นบ้านธารชีวีนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่แม่แมะนะคะ ใช้เวลาขับจากเชียงดาว 40 นาทีนะคะ ทางจะค่อนข้างขับยากกว่าเชียงดาวนิดนึงนะคะ วิวสวยมากนะคะ ค่อนข้างสงบแล้วค่ะ บ้านธารชีวีนะคะ จะมีร้านอาหารมีที่พักนะคะ รวมถึงคาเฟ่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นน้ำตกเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจตัดขาดโลกภายนอกมากนะคะสำหรับใครที่อยากมาพักผ่อนอยากนอนเล่นเฉยๆพักผ่อนเนี่ยเหมาะมากเพราะว่าเขาก็จะมีที่พักให้ด้วยรวมถึงร้านอาหารนะคะ สามารถแวะมาได้นะคะ บ้านธารชีวี เดินขึ้นเขาอาจจะเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่วิวที่เห็นเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากนะคะ ออกจากบ้านธารชีวีนะคะ เราก็จะขับรถกลับที่พักนะคะ ซึ่งที่พักก็จะเตรียมอาหารไว้ให้นะคะก็จะมีแกงจืดไข่เจียวรวมไปถึงน้ำพริกลีซูนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะรวมในแพ็กเกจที่พักราคา 600 บาทนะคะ ก็สามารถเติมได้ไม่อั้นเลยนะคะ ถ้าใครมาเป็นหมู่เพื่อนค่ะ สามารถแจ้งที่พักได้นะคุ้มมากๆนะคะ ส่วนหมูกระทะสามารถซื้อแยกได้นะคะ ก็คือจะชุดละประมาณ 499 บาท แล้วก็ตื่นเช้ากันออกไปดูหมอก เราตื่นประมาณ 6 โมงเนาะหมอกสวยมากค่ะ แต่ว่าไม่เห็นยอดดอยหลวงเชียงดาวเลย หมอกหนามากๆ หมอกนะคะ ไม่ใช่ควัน PM 2.5 นะคะ ก็คือหมอกล้วนๆ ถ่ายรูปสวยเลย ถ้าแบบว่าใครที่แบบอยากตื่นเช้ามาถ่ายรูปนะคะ แนะนำบ้านสายหมอก เราได้เดินสำรวจทั่วหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เราจะไปช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลนะคะ ก็เลยไม่ได้มีคนเยอะนะคะ ที่พักก็ค่อนข้างว่าง จะสังเกตได้ว่าท้องฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อยเพราะว่าฝนยังอยู่นะคะ แต่ว่าได้เห็นหมอกแบบเต็มๆตาเลย สำหรับใครที่แบบอยากเห็นหมอกเยอะๆนะคะ สามารถไปได้นะ อันนี้เราก็จะมากินกาแฟที่บ้านระเบียงดาวกันนะคะ หาง่ายมากเลยค่ะ ก็คือจะอยู่บ้านแรก เขาก็จะมีคาเฟ่ มีที่พักให้นะคะ ซึ่งไม่ได้พักที่พัก แต่ว่าก็สามารถมานั่งชมวิวได้นะคะ ที่คาเฟ่ กลับมาที่พักนะคะ ที่พักก็จะเตรียมข้าวต้ม และอาหารเช้าไว้ให้นะคะ จะอยู่ในแพ็กเกจ 600 บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะครอบคลุมทั้งอาหารเช้าและอาหารเย็นนะคะ กินข้าวต้มร้อนๆนะคะ แล้วก็ดูหมอกไปด้วยนะคะ ต้องแจ้งก่อนว่าช่วงที่เราไปนะคะ เดือนกันยายนนะคะ หมอกเยอะ แต่ว่าอากาศไม่ได้หนาวมาก แค่แบบเย็นนิดเดียวนะคะ แล้วเราก็อาบน้ำแต่งตัว เป็นช่วงที่เราจะใกล้เช็คเอาท์ออกจากที่พักแหละ เดินสำรวจหมู่บ้านนาเลาใหม่นะคะหมู่บ้านค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆข้างๆที่พักอะค่ะก็จะมีรถสองแถวขับมาให้คนถ่ายรูปเป็นช่วงๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้อยากพักที่นี่นะคะแต่ว่าอยากมาชมก็สามารถมาได้นะคะขับมาไม่ยากนะธรรมชาติค่อนข้างสวยนะคะซึ่งเราเดินมาอีกฝั่งเนี่ยก็จะสามารถเห็นได้แบบเขียวสุดลูกหูลูกตามากนะคะ สำหรับใครที่โหยหาธรรมชาติสีเขียวอยากเห็นภูเขานะคะที่นี่ตอบโจทย์เนาะแต่ช่วงเทศกาลก็อาจจะคนเยอะนิดนึงถือว่าได้แบบพักผ่อนมากๆเลยอากาศค่อนข้างดีนะคะจะสังเกตได้ว่าเราไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวกันแต่อย่างใดเพราะว่าไม่หนาวอากาศกำลังดีนะคะก็แนะนำให้ทุกคนมานะคะ วันนี้เราก็ต้องขอบคุณนะคะบ้านสายหมอกนะคะเป็นที่พักที่ดีมาก ก็จะเริ่มแผนวันที่2นะคะเราก็จะออกจากเชียงดาวนะคะไปที่ม่อนแจ่มนะคะวันที่2เราก็จะอยู่ที่ม่อนแจ่มก็จะมุ่งหน้าไปยังโป่งแยง Jungle Coaster นะคะจะมีแบบเครื่องเล่นให้เล่นมากมายนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ลองเล่นเยอะนะคะเราก็จะเล่นแค่ Jungle Coaster ที่เขาเล่นกันนะคะ
ครับ เราจะมาเล่นโป่งแยง
Jungle Coaster
เออ
เอาเหรียญไป
ต้องใช้เหรียญนะฮะ แต่ว่าเราจะไม่เอาไปถ่าย เพราะว่าโทรศัพท์อาจจะร่วงได้
ปิว
เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับคุณอาร์มเล่นโป่งแยงไม่ได้เล่น <laughs> รีวิวซิว่าเป็นไงคุณกวางโก้
ไม่ได้เล่น ก็ วิวก็สวยถ้ามองนะ
ส่วนใหญ่ก็จะมองทาง
มันกว้างมากข้างหลังอ่ะก็ไหลไปเลยเออไม่หลุด
แต่มันไม่หลุดอ่ะ นี่คือปลดเกียร์สุด แล้วก็ไปเลย ปล่อยทั้งตัวทั้งใจ
ไม่แต่คือเออไปเร็วมาก เออกู
โอ้
ฉันกดแบบไม่ยั้ง
นะ
แบบว่าเอออยู่ข้างล่างแหละกูแบบเอ๊ะ
แต่สนุกนะ อยากเล่นอีก ถ้า50 บาทจะเล่นสัก3รอบ
โอ้
ที่พักของเราที่ม่อนแจ่มคืนนี้นะคะชื่อว่าคิรินฟาร์มคือเราไม่อยากนอนแบบเป็นโดมแล้วก็มองอีกฝั่งเป็นแบบที่พักอะค่ะเราก็เลยลองหาที่พักที่มันเป็นธรรมชาติจนมาเจอที่นี่นะคะอาจจะยังไม่มีรีวิวเยอะเราก็เลยรีวิวให้นะคะที่พักค่อนข้างน่ารักมากๆนะคะมองไปอีกฝั่งก็คือยังเป็นป่าเขียวๆอยู่เลยส่วนมากจะยังเป็นหมู่บ้านอยู่ที่พักก็คือเป็นเหมือนห้องพักนะคะหลักๆก็คือนอนได้2คนถ้านอน4คนก็ต้องมีเตียงเสริมนะคะก็จะมีน้องแพะให้เล่นด้วยนะคะรวมไปถึงลูกแพะนะคะ facility ค่อนข้างครบมากๆเลยอินเทอร์เน็ตแล้วก็วิวค่อนข้างสวยค่ะที่พักค่อนข้างสบายนะคะ ประทับใจมากๆนะคะเป็นที่พักที่น่ารักมากๆนะคะอันนี้แนะนำเพราะว่าพี่เจ้าของและน้องพนักงานนะคะบริการดีเลยจริงๆถ้าใครมาม่อนแจ่มนะคะเรายังไม่มีที่พักเนอะอยากนอนแบบอะไรที่แตกต่างออกไปแบบไม่ค่อยมีคนเยอะค่ะเราจะแนะนำที่นี่มากมีของอะไรให้เหมือนโรงแรมเลยนะคะมีไฟฟ้าให้นะคะสำหรับใครที่แบบห่วงว่าเอ้ยจะได้ใช้ไฟฟ้าไหมก็ที่นี่มีทุกอย่างให้นะคะ แล้วก็จะไปสวนดอกไม้ป้างฮวาไม่มีคนเลยเพราะว่าฝนตกอยากถ่ายรูปชิลๆไม่มีคนใดๆทั้งสิ้นถือว่าแบบก็ได้ถ่ายรูปเต็มที่แต่ว่าด้วยความที่ฝนมันตกก็ค่อนข้างลื่นแล้วก็อันตรายนิดนึงนะคะค่าเข้าคนละประมาณ70 บาทนะคะเป็นสวนดอกไม้ที่น่ารักมากนะคะก็จะมีสวนส้มด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากมาถ่ายรูปนะคะแนะนำอาจจะต้องเป็นช่วงอากาศที่แจ่มใสนิดนึงรูปก็ถึงจะสวยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะเราฝากท้องกันที่อุดหนุน local ไม่ได้กินร้านอาหารหรือว่าอาหารที่พักว่าที่พักไม่ได้มีอาหารเย็นเตรียมให้ถามชาวบ้านแถวนั้นนะคะอารมณ์เหมือนตลาดนัดทั่วไปค่ะนี่ค่ะก็เราก็จะซื้อมาหลายอย่างเลยนะคะส่วนมากก็จะเป็นของที่ซื้อจากตลาดมากินนะคะก็จะมีหลายอย่างเลยแนะนำนะคะก็ช่วยกันอุดหนุนชาวบ้านนะคะไปเที่ยวที่ไหนก็ช่วยกันอุดหนุน local ค่ะ ตื่นเช้ามาไม่พบหมอกเหมือนเมื่อวานเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ฝนตกแต่ว่าสักพักหนึ่งนะคะฝนก็ลงเม็ดปรอยๆนะคะจากที่ไม่มีหมอกเลยก็กลายเป็นหมอกเต็มไปหมดเลยที่มากัน4คนค่ะนั่งทำงานแบบดูหมอกเต็มๆนะคะนั่งแต่งหน้าแบบวิวหมอกไปเลยค่ะสวยมากสบายสุดๆอากาศแบบกำลังเย็นสบายไม่ได้หนาวขนาดนั้น เป็นบรรยากาศที่แบบประทับใจมากฝนตกเราได้เห็นหมอกเยอะขนาดนี้ อาหารเช้าทางที่พักเตรียมให้นะคะก็จะมีกาแฟดริปให้ด้วยใครที่อยากกินกาแฟดริปเนี่ยอันนี้ก็คือจะรวมในแพ็กเกจที่พักนะคะ อันนี้ก็คือเราทำกันไม่เป็นแต่ก็อยากลองทำเพราะว่าเขามีให้แล้ว รวมไปถึงเขาก็จะมีข้าวต้มมาเยอะมากนะคะหมูเน้นๆไข่ลวกด้วยนะคะก็ค่อนข้างเป็นที่พักที่แนะนำจริงๆค่ะพี่เจ้าของบริการดีมากจนถึงตอนเช็คเอาท์ก็กางร่มไปส่งนะคะหากุญแจรถไม่เจอก็ช่วยกันหานะคะแล้วสุดท้ายพี่พนักงานเขาก็ดูแลดีมากๆเลยค่ะแล้วเจ้าของน่ารักแนะนำมากบ๊ายบายน้องแพะ น้องแพะน่ารักมากค่ะ ลงมาจากดอยแล้วกลับเข้ามาในเมืองในวันที่3นะคะเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ Khao so i ลุงปะกิจแต่ว่าหาที่จอดยากมากเพราะว่าฝนตกน้ำเริ่มท่วมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Khao so i Netflix ชื่อดังก็จะมีรสชาติค่อนข้างเผ็ดนะคะแต่ว่าราคาถูกแล้วก็ได้เยอะ แล้วเราก็ว้าไปที่กูเซนคาเฟ่จะมีให้แพนเค้กนะคะร้านค่อนข้างน่ารักนะคะมีแพนเค้กก็มีขนมมีน้ำต่างๆสีสันน่ารักมากๆสำหรับใครที่อยากใช้ฝีมือนะคะก็สามารถมาที่กูเซนคาเฟ่ได้เลยน้ำและขนมอร่อยค่ะ confirm ออกจากกูเซนคาเฟ่ฝนหยุดตกแล้วเราก็มาที่คลองแม่ข่ากันนะคะบรรยากาศชิลๆคือค่อนข้างเงียบเหงาเพราะว่าเป็นวันธรรมดาด้วยอาจจะต้องมาเสาร์อาทิตย์ค่ะคิดว่าน่าจะต้องมีเปิดมากกว่าแล้วก็มีไฟมีกิจกรรมค่ะโดยรวมก็คือค่อนข้างน่ารักแบบอากาศเย็นๆสบายๆใครอยากแวะมาก็แวะมาได้ จุดต่อไปก็จะเป็นอ่างแก้วที่ชอบมาเช็คอินมาถ่ายรูปกันนะคะวันที่ไปก็คนค่อนข้างเยอะเลยมาทำกิจกรรมกันเยอะมากนะคะบรรยากาศดีมากนะคะเหมาะกับการมาวิ่งหรือว่ามาเดินเล่นพักผ่อนนะคะ เรามากันที่กาดหน้ามอก็จะมีของขายค่อนข้างเยอะนะคะเสื้อผ้าของกินจะค่อนข้างถูกนะคะ มีของเล่นมีอะไรต่างๆที่ฮิตๆนะคะก็สามารถมาดูได้อย่างเช่นนี้เราก็มาร้านกล่องสุ่มที่กาดหน้ามอก็มีนะคะสำหรับชาวเชียงใหม่หรือใครมาเที่ยวแล้วอยากจุ่มอยู่ก็สามารถแวะมาที่แถวกาดหน้ามอได้นะคะมีร้านอยู่ และแล้วเราก็มาตามหาสิ่งนี้นะคะสุกี้ช้างเผือกเป็นหนึ่งใน bucket list ของการมาเชียงใหม่ไม่ต้องต่อคิวใดๆเพราะฝนตกโต๊ะว่างได้กินกันแบบชิลๆสบายๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นสาขาประตูช้างเผือกอร่อยมากสมคำล่ำลือโดนกันไปคนละหนึ่งชาม ผักกรอบมากนะคะถ้าใครถามว่ามันแตกต่างยังไงเนาะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปกันที่มาม่าฟ้าธานีมาม่านะคะที่พิเศษตรงพริกเผาของเขาอะค่ะที่เป็นขวดๆเนี่ยค่ะที่กำลังใส่อยู่ค่อนข้างเผ็ดนะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยชูโรงเลยค่ะทำให้มาม่าฟ้าธานีของเขาเนี่ยขึ้นชื่อแนะนำนะคะกินแก้แห้งน่าจะดีสำหรับใครที่เมามา ต่อไปค่ะก็ยังคงกินกันอยู่นะคะที่บะหมี่สามเหลืองอร่อยมากค่ะบะหมี่ราคาเป็นมิตรนะคะ ที่พักของเราคืนนี้นะคะ The Mellow Pillow โรงแรมเล็กๆน่ารักที่อยู่ในตัวเมือง ก็จะเป็นโรงแรมที่ค่อนข้าง cozy เลย บรรยากาศน่ารักมากๆ ไม่วุ่นวาย เพราะมีห้องพักไม่เยอะมาก เราก็จะมาตามที่เขารีวิวนั่นแหละค่ะ ตกแต่งสวยงาม เขาบอกว่าเอาบ้านเก่ามาทำเป็นโรงแรมทำได้ค่อนข้างดีเลย ห้องอาบน้ำใหญ่มากสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวหรือมากับกลุ่มเพื่อนนะคะ อยู่กันได้ชิลๆนะคะ นี่ทีวีก็มี Netflix ด้วยนะคะ เช้าวันสุดท้ายในเชียงใหม่นะคะเราก็เดินเล่นแถวประตูท่าแพก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกับนกมากมายนะคะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างฮิตของจังหวัดเชียงใหม่เลย จุดนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้รูปสวยๆอยากได้ชุดรูปนกแบบกระบรูปีกอยู่นะคะ ก็สามารถมาถ่ายรูปที่ประตูท่าแพได้เลย เนื่องจากโรงแรมไม่มีอาหารเช้าให้นะคะ เช้านี้เราก็จะฝากท้องกันที่ไข่กระทะเลิศรสก็จะมีไข่กระทะนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมปังเวียดนามไส้ต่างๆ เขาก็จะมีแพ็กเกจให้ด้วยนะคะ เราก็ลองสั่งมาลองเลยนะคะ แล้วก็จะมีชาไทยกาแฟโอเลี้ยงนะคะ ที่ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบว่าย้อนยุคนิดนึง แต่ว่าอร่อยและราคาดีเลยค่ะ ใครมาลองก็สามารถมาลองได้นะคะ ไม่ไกลจากที่พักมาก เราขับรถจากที่พักนะคะ มาที่ตลาดแม่เหียนมาซื้อไส้อั่วชื่อดังนะคะ ที่ในกลุ่มเชียงใหม่เขาแนะนำกันมา อร่อยจริงๆค่ะ ก็สามารถซื้อกลับเป็นของฝากได้เลย ออกจากตลาดแม่เหียนนะคะ เราก็จะไปที่วัดพระธาตุดอยคำก็จะมีหลวงพ่อทันใจนะคะเหมาะสำหรับไปขอพรนะคะ ก็ไปบนก็จะมีคนมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะ มาสักการะพระธาตุดอยคำสำหรับใครสายบุญก็สามารถแวะขึ้นมาได้นะคะ วันธรรมดาก็จะคนไม่เยอะมาก ออกจากวัดพระธาตุดอยคำนะคะเราก็จะข้ามมาที่วัดป่าแดดหลายคนแวะมาสักการะกันนะคะทำบุญนะคะบูชาพระพิฆเนศนะคะที่จะเป็นขั้นตอนนิดนะคะเหมือนเล่นเกมนิดนึงแต่ว่าค่อนข้างสนุกแล้วก็อิ่มใจนะคะเรามาวันธรรมดานะคะคนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทำบุญตามด่านได้แบบสบายๆนะคะถ้าใครอยากทำบุญนะคะก็แวะมาที่วัดป่าแดดได้เลย ออกจากวัดป่าแดดนะคะเรากินมื้อกลางวันกันที่ร้านหมูทอดดึกดำบรรพ์นะคะเมนูที่เราสั่งมาก็จะเป็นอาหารเหนือซะส่วนใหญ่นะคะพอชั่นอาจจะไม่ใหญ่มากสั่งหลายๆเมนูรสชาติอร่อยนะคะโดยเฉพาะตัวน้ำพริกนะคะแล้วก็ตัวหมูทอดนะคะมีหลายเมนูให้เลือกเลยค่ะที่เป็นอาหารเหนือใครอยากทานอาหารเหนือนะคะเราก็แวะมาที่ร้านหมูทอดดึกดำบรรพ์ได้ กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานนะคะเรามาตามรีวิวใน Twitter นะคะไอศครีมมุมเมืองนะคะก็จะเห็นคนพื้นที่รีวิวไว้นะคะก็จะมีไอศครีมหลายรสเป็นรสผลไม้ซะส่วนมากนะกล้วยลิ้นจี่อะโวคาโดนะคะราคาไม่เกิน60 บาทค่ะ ออกจากไอศครีมมุมเมืองนะคะเป็นวันที่ทริปอัดแน่นมากนะคะเราก็จะไปที่บ้านข้างวัดเนื่องจากวันธรรมดานะคะจะค่อนข้างเงียบมีร้านเปิดอยู่บ้างนะคะสำหรับใครที่ชอบงานศิลปะนะคะอยากเวิร์กช็อปนะคะก็แนะนำไปบ้านข้างวัดได้เลยมีของที่ระลึกให้ซื้อมากมายมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเวิร์กช็อปอาจจะไม่เยอะเท่าวันเสาร์อาทิตย์เนอะถ้าใครอยากมาวันที่กิจกรรมเยอะๆก็อาจจะต้องมาวันเสาร์อาทิตย์นะคะมีของฝากน่ารักน่ารักเต็มไปหมดก็จะมีกิจกรรมให้เล่นแบบน่ารักน่ารักให้ได้เล่นสนุกกันนะคะ
เมื่อถึงตอนเย็นเราก็กลับมาที่สนามบินเพื่อทำการส่งรถคืนและเราก็ขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพกันและทริปนี้เป็นทริปที่น่าจดจำอย่างยิ่งภาคเหนือที่มีที่เที่ยวครบมากตั้งแต่ภูเขาร้านอาหารในเมืองและธรรมชาติที่ให้เราเสพแน่นอนว่าไปดีไปดีของเรานั้นจะกลับไปที่เชียงใหม่อีกครั้งอย่างแน่นอนถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องไปดีไปดีโกโก้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปและครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนั้นกดติดตามไว้นะครับแล้วผมจะรีบมาบอกกันเลยครับ สวัสดีครับ
แล้วให้ห่อได้ปะ
อะไรนะ
ห่อได้ปะจะไปกินบนดอย
เอาดิ
ไม่มึง
ฮะ
มันจะเอือด
เออเอือดก็เอือด
อากาศมันร้อน
ละลาย
ต้องกินเลย
สวัสดีคนดูทั้ง10 ล้านคนนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์
ใครก็ดูมึง
เออ
ฝากกดไลค์ด้วยนะ
ไม่ต้องกินดิกินดิ
กินดีกินดี
เออกินดิ
เพราะว่า
ไปดิกินดิเออเฮ้ยไปดิกินดิก็ดีนะเพราะว่าส่วนมากเราบอกว่าอามกินกินนี้ไปปะ
โอ้ยเนี่ย ไปดีกินดี
ไปดิกินดิอย่างเงี้ยไม่ชอบพูดหนูอยากกินนะแต่ว่าช่วยหน่อยดิ
แต่มันจะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคอนเทนต์ว่าเราต้องกินอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระดาษหนังสือกูบินไม่แต่มันต้องกินไง เราไม่ชอบกินเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบว่าเดี๋ยวอ้วน
มึงพูดหลังจากมึงกิน
ไม่เป็นไรออกกำลังกาย
อุ้ย
มึงแต่ว่าถือมา20 นาทีถือว่าเป็นการออกกำลังกายปะ
ช่วยหน่อยดิ
อ่ะกูช่วยเอง
ไม่ไหว
ช่วยหน่อย
กูขอลองชิม